ทำไมผู้หญิงชาวสวีเดนคนหนึ่ง ถึงกว้านซื้อผ้าอนามัยจำนวนมากในประเทศไทย เธอไม่ได้ซื้อเพื่อตัวเอง และก็ไม่ได้ซื้อไปขายต่อ สิ่งที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังการกระทำนี้ คือความจริงอันแสนสะเทือนใจ เรื่องราวที่เมื่อคุณได้ฟัง อาจทำให้น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว แต่คำถามคือ เหตุผลนั้นคืออะไร ติดตามจนจบแล้วคุณจะเข้าใจทุกอย่าง สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เรื่องราวที่ทั้งอบอุ่นและชวนติดตาม ปีพุทธศักราช 2567 ที่จังหวัดเชียงใหม่ประเทศไทย หญิงสาวชาวสวีเดนชื่อแอนนาอายุ 29 ปี เธอทำงานเป็นนักออกแบบกราฟิกอิสระ ใช้ชีวิตเรียบง่ายชอบเดินทางและเรียนรู้วัฒนธรรมใหม่ วันหนึ่งเธอเดินเข้าไปในร้านสะดวกซื้อเล็กๆใกล้ถนนนิมมาน แอนนาหยิบรถเข็นแล้วตรงไปยังชั้นวางสินค้าสำหรับผู้หญิง มือของเธอหยิบผ้าอนามัยทีละแพ็ค สายตาคนรอบข้างจับจ้องมาที่เธอทันที คนขายแอบเหลือบมอง ลูกค้าบางคนกระซิบกระซาบกัน เพราะเธอไม่ได้หยิบเพียงหนึ่งหรือสองแพ็ค แต่กวาดใส่รถเข็นอย่างต่อเนื่อง เสียงถุงพลาสติกเสียดสีกันดังแผ่วเบา รถเข็นเริ่มเต็มจนแทบล้น บรรยากาศในร้านเงียบลง เหมือนทุกคนกำลังรอคำอธิบายจากเธอ หัวใจของแอนนาเต้นแรง เธอรู้ตัวว่ากำลังเป็นจุดสนใจ เหงื่อซึมเล็กน้อยบนหน้าผากแม้อากาศในร้านจะเย็นจากแอร์ เธอก้าวไปยังเคาน์เตอร์คิดเงิน คนขายยกคิ้วเล็กน้อยก่อนจะเริ่มสแกนสินค้า เสียงเครื่องสแกนดังติ๊ดๆต่อเนื่อง คนต่อคิวข้างหลังเริ่มหันมามองอย่างสงสัย เด็กหญิงตัวเล็กที่ยืนข้างแม่ถามออกมาเสียงใส แม่ทำไมผู้หญิงคนนั้นซื้อเยอะจัง คำถามนั้นยิ่งทำให้บรรยากาศตึงเครียด แอนนาก้มลงมองถุงผ้าอนามัยที่กองสูง มือเธอกำแน่นกับสายกระเป๋าสะพาย ดวงตาสั่นไหวเหมือนกำลังเก็บกลั้นบางอย่างไว้ เสียงในร้านสะดวกซื้อยังคงเงียบงัน ทุกสายตาจับจ้องไปที่หญิงสาวต่างชาติที่ยืนอยู่หน้าเคาน์เตอร์ มือของเธอกำแน่นจนข้อนิ้วขาวซีด แอนนาหายใจเข้าลึกก่อนจะเงยหน้าขึ้นช้าๆ พนักงานสาวที่กำลังสแกนสินค้า เงยหน้ามองอย่างเกรงใจแต่แววตาก็เต็มไปด้วยความสงสัย เสียงเครื่องสแกนดังต่อเนื่อง แต่ละแพ็คที่ถูกส่งผ่านกลายเป็นเหมือนการย้ำคำถามของทุกคนในร้าน ทั้งหมด 6,000 บาทค่ะ เสียงพนักงานดังขึ้นพร้อมกับจำนวนเงินที่มากเกินกว่าที่ใครจะคาดคิด คนที่ยืนต่อคิวข้างหลังถึงกับขยับตัว บางคนเบิกตากว้างบางคนเผลอสูดหายใจแรง แอนนาหยิบกระเป๋าสตางค์ออกมา เธอส่งบัตรเครดิตให้โดยไม่พูดอะไร แต่หัวใจกลับเต้นแรงขึ้นทุกที ขณะที่บัตรถูกเสียบเข้าเครื่อง แอนนาเงยหน้ามองผู้คนรอบข้าง ดวงตาของเธอสั่นระริก ริมฝีปากเม้มแน่นเหมือนเก็บบางสิ่งไว้ภายใน ทันทีที่สลิปถูกส่งมา เธอคว้าถุงพลาสติกขนาดใหญ่หลายถุงที่พนักงานจัดไว้ น้ำหนักกดทับจนแขนสั่น แต่เธอยังตั้งใจจะอุ้มมันทั้งหมดออกจากร้านด้วยตัวเอง ผู้คนในร้านต่างเฝ้ามอง บางคนกระซิบถามเพื่อน บางคนพยักหน้าเหมือนพยายามคาดเดาเหตุผล แต่ไม่มีใครกล้าเอ่ยปากถามโดยตรง แอนนาก้าวออกจากร้าน เสียงกระดิ่งเหนือประตูดังเบาๆ อากาศข้างนอกอบอ้าวกว่าที่คิด เหงื่อเริ่มไหลตามขมับแต่เธอก็ยังเดินตรงไปข้างหน้า ถุงในมือแกว่งไปมา พลาสติกเสียดสีกันดังกรอบแกรบ ทุกย่างก้าวเหมือนช้าและหนักขึ้นเรื่อยๆ เธอมุ่งหน้าไปยังซอยเล็กข้างถนนใหญ่ ในซอยนั้นเงียบสงบ มีเพียงเสียงหมาเห่าแว่วมาเป็นระยะ และกลิ่นอาหารจากครัวเรือนลอยตามลมอุ่น สุดซอยมีอาคารไม้เก่าๆสีซีดจาง หน้าต่างเปิดอ้า มีเด็กหญิงวัยรุ่น 3-4 คนยืนอยู่ตรงประตู สายตาพวกเธอหันมาที่แอนนาเกือบพร้อมกัน ทันทีที่เห็นถุงพลาสติกที่เต็มไปด้วยผ้าอนามัย เด็กหญิงคนหนึ่งรีบร้องออกมา พี่มาแล้ว เสียงตื่นเต้นนั้นทำให้เด็กที่อยู่ข้างในรีบวิ่งออกมาเพิ่ม บางคนสวมเสื้อผ้าที่เก่าซีด บางคนเท้าเปล่า แต่ทุกคนมีรอยยิ้มที่เปล่งประกาย แอนนาวางถุงลงตรงพื้น เสียงถุงกระทบกันดังหนัก เด็กๆก้มลงมองของที่อยู่ตรงหน้า แววตาพวกเธอเต็มไปด้วยความดีใจที่ปิดไม่มิด เด็กหญิงตัวเล็กยกมือขึ้นแตะถุง แล้วหันไปยิ้มให้เพื่อน เหมือนของตรงหน้านั้นมีค่ามากกว่าทองคำ หัวใจของแอนนาสั่นสะท้าน ภาพเหล่านี้ทำให้ความเหนื่อยหายไปทันที เธอค่อยๆพูดออกมาด้วยเสียงที่นุ่มสั่นเล็กน้อย ฉันอยากให้พวกเธอได้ใช้เหมือนผู้หญิงทุกคน เด็กหญิงเงยหน้าขึ้น บางคนทำตาโต บางคนยกมือไหว้อย่างซาบซึ้ง คำพูดง่ายๆของแอนนากลายเป็นคำตอบที่ทุกคนเฝ้าถามในใจ เธอไม่ได้ซื้อผ้าอนามัยไว้ใช้เอง แต่ซื้อเพื่อมอบให้เด็กหญิงยากไร้ที่นี่ เพราะพวกเธอไม่มีเงินพอจะซื้อสิ่งจำเป็นในทุกเดือน เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้น พร้อมกับคำขอบคุณซ้ำๆจากปากเด็กๆ บรรยากาศรอบข้างอบอุ่นอย่างบอกไม่ถูก แต่ในใจของแอนนายังมีเรื่องราวที่ไม่มีใครรู้ เธอไม่ได้ทำทั้งหมดนี้เพียงเพราะความเมตตา แต่เพราะครั้งหนึ่งในวัยเด็ก เธอเองก็เคยผ่านความยากลำบากแบบเดียวกัน ภาพความทรงจำในอดีตย้อนกลับเข้ามา ภาพบ้านไม้เล็กๆในชนบทของสวีเดน เสียงแม่ถอนหายใจเมื่อเห็นเงินไม่พอซื้อของจำเป็น และความอับอายที่เธอต้องใช้ผ้าเก่าแทนสิ่งที่เด็กหญิงควรมี หัวใจของเธอเต้นแรง ดวงตาร้อนเผาเมื่อเห็นเด็กๆหัวเราะอย่างมีความสุข ความทรงจำและปัจจุบันซ้อนทับกัน กลายเป็นแรงผลักดันให้เธอสัญญากับตัวเองว่าจะไม่ให้ใครต้องเผชิญแบบนั้นอีก เด็กหญิงคนหนึ่งถามเสียงแผ่ว พี่จะมาหาเราอีกไหม คำถามนั้นเหมือนคมมีดเล็กๆกรีดลงกลางใจ เพราะเธอไม่แน่ใจว่าตัวเองจะอยู่ได้นานแค่ไหนในเมืองไทย แต่สายตาที่เต็มไปด้วยความหวังเหล่านั้น ทำให้เธอกัดริมฝีปากแล้วตอบออกมาช้าๆ ถ้าฉันยังอยู่ฉันจะมา เสียงตอบนั้นเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความหมายที่เด็กๆรับรู้ได้ทันที ทุกคนยิ้มออกมาก้าวเข้ามาโอบกอดเธอไว้แน่น ถุงผ้าอนามัยที่วางอยู่ตรงพื้น กลายเป็นสัญลักษณ์ของศักดิ์ศรีและความหวังใหม่ และในขณะนั้นเอง เสียงฝีเท้าของใครบางคนก็ดังขึ้นจากด้านหลัง ทำให้แอนนาหันกลับไปมองด้วยหัวใจที่เต้นแรงกว่าเดิม เสียงฝีเท้าใกล้เข้ามาทีละก้าว หนักแน่นและชัดเจนท่ามกลางความเงียบในซอย แอนนาหันไปมองอย่างระมัดระวัง แขนของเธอยังโอบกอดเด็กหญิงที่กอดอยู่แน่น ชายวัยกลางคนร่างสูงใส่เสื้อเชิ้ตเก่าๆกับกางเกงสแล็กที่สีหม่น ใบหน้ามีร่องรอยของความเหนื่อยล้า ผิวคล้ำแดดเหมือนคนทำงานกลางแจ้งทุกวัน เขาเดินตรงมาที่กลุ่มเด็กและหยุดยืนอยู่ห่างเพียงไม่กี่ก้าว สายตาของเขากวาดมองถุงพลาสติกที่กองอยู่บนพื้น แววตาคมลึกสะท้อนทั้งความประหลาดใจและไม่ไว้วางใจ เด็กหญิงที่ยืนใกล้ที่สุดรีบถอยหลังเล็กน้อย บรรยากาศที่อบอุ่นเมื่อครู่เหมือนถูกดึงให้ตึงเครียดขึ้นทันที คุณเอาของพวกนี้มาให้เด็กๆใช่ไหม เสียงชายคนนั้นทุ้มต่ำแต่ฟังดูระแวง เขาจ้องตรงไปที่แอนนาเหมือนพยายามอ่านความคิดของเธอ แอนนากลืนน้ำลายลงคอ เธอพยายามทำให้เสียงตัวเองนิ่งที่สุด ใช่ค่ะฉันตั้งใจซื้อมาให้พวกเขา ชายคนนั้นขมวดคิ้ว เขาก้าวเข้าใกล้อีกก้าว เงาของเขาทอดยาวคลุมถุงผ้าอนามัยทั้งหมด เด็กๆก้าวถอยพร้อมกันเหมือนถูกกดดัน คุณเป็นใครมาจากไหน คำถามนั้นทำให้บรรยากาศหนักขึ้นอีก เด็กหญิงบางคนก้มหน้า บางคนกำชายเสื้อแน่นราวกับกลัวคำตอบที่จะตามมา แอนนาสูดลมหายใจเข้าลึก เธอยืนตัวตรงไม่ก้มหรือหลบสายตา ฉันชื่อแอนนามาจากสวีเดน ฉันเห็นว่าพวกเขาไม่มีสิ่งที่ควรมี ฉันแค่อยากช่วย คำตอบนั้นทำให้ชายคนนั้นเงียบไปชั่วครู่ สายตาของเขาอ่อนลงเล็กน้อย แต่ยังไม่ละความระวัง เด็กหญิงตัวเล็กที่สุดรีบพูดแทรก ลุงเขาไม่ใช่คนไม่ดีนะเขามาช่วยเรา เสียงใสๆเต็มไปด้วยความเชื่อมั่น ชายคนนั้นหันไปมองเด็ก แววตาแข็งกร้าวค่อยๆคลายลง เขาหันกลับมามองแอนนา ถอนหายใจยาวเหมือนยอมแพ้ต่อความจริงที่เห็น ที่นี่เป็นบ้านพักเด็กกำพร้าเล็กๆ เขาพูดช้าๆราวกับต้องใช้แรงมากในการยอมบอก พวกเขาไม่มีใครดูแลเต็มที่ เรามีงบจำกัดมากของแบบนี้ไม่เคยพอ แอนนารู้สึกเหมือนหัวใจถูกบีบ คำพูดนั้นทำให้ภาพอดีตของเธอซ้อนขึ้นมาอีกครั้ง เธอมองเด็กๆที่ยืนรายล้อมด้วยสายตาอ่อนโยน ยิ่งเห็นความจริงตรงหน้าความตั้งใจของเธอก็ยิ่งหนักแน่น ฉันเข้าใจค่ะ เธอตอบด้วยน้ำเสียงมั่นคง ฉันไม่ได้มาที่นี่เพื่อทำให้ใครลำบากใจ ฉันอยากช่วยเท่าที่ทำได้ ชายคนนั้นมองเธอนาน เหมือนชั่งใจระหว่างความกลัวกับความหวัง สุดท้ายเขาก็พยักหน้าเบาๆ ขอบคุณ คำพูดสั้นๆแต่หนักแน่น เขายกมือไหว้เล็กน้อย ซึ่งทำให้เด็กๆพากันยิ้มกว้าง บรรยากาศที่ตึงเครียดค่อยๆคลายลง เด็กหญิงบางคนรีบเปิดถุงแล้วหยิบผ้าอนามัยออกมา พวกเธอมองดูเหมือนเป็นของล้ำค่า จับด้วยความระมัดระวังราวกับกลัวมันจะหายไป แอนนานั่งลงข้างพวกเธอ มือเธอช่วยแกะกล่องช่วยแบ่งให้ทีละคน เสียงหัวเราะเบาๆของเด็กๆดังผสมกับกลิ่นหอมจางๆจากไม้เก่าของอาคาร ภาพตรงหน้าสะท้อนความจริงอันเรียบง่าย สิ่งเล็กน้อยที่บางคนอาจมองข้าม สำหรับที่นี่คือความหวังที่ยิ่งใหญ่ แต่ยังไม่ทันที่เธอจะได้พูดอะไรต่อ เสียงโทรศัพท์ในกระเป๋าของแอนนาก็ดังขึ้น เธอชะงักใจเต้นแรงขึ้นมาอีกครั้ง ชื่อที่ปรากฏบนหน้าจอทำให้เลือดในกายไหลวูบ มันคือสายจากเพื่อนสนิทในสวีเดน คนที่รู้ความลับทั้งหมดเกี่ยวกับอดีตของเธอ แอนนามองหน้าจอแล้วกดปิดเสียง แต่ความทรงจำที่เธอพยายามกดไว้ก็เริ่มตีตื้นขึ้นมา เธอเคยสัญญากับเพื่อนว่าจะไม่ปล่อยให้ใครต้องเจ็บปวดแบบที่เธอเคยเจอ และการมายืนอยู่ตรงนี้ทำให้เธอรู้ว่า สัญญานั้นกำลังถูกทดสอบอีกครั้ง ชายวัยกลางคนยังคงยืนมอง เหมือนเขาก็สัมผัสได้ว่าแอนนามีเรื่องบางอย่างที่ยังไม่พูด แต่เขาไม่ถาม เพียงปล่อยให้เธอนั่งท่ามกลางเด็กๆ ปล่อยให้เวลาค่อยๆเผยความจริงด้วยตัวมันเอง แอนนานั่งอยู่ท่ามกลางเด็กๆ เสียงหัวเราะคละเคล้ากับเสียงกระซิบเบาๆของพวกเขาที่พูดถึงของที่ได้ มือเล็กๆยื่นมาจับแขนเธอเหมือนต้องการยืนยันว่าเธอเป็นของจริง หัวใจของแอนนาเต้นแรงขึ้นอีกครั้ง ไม่ใช่เพราะความอึดอัดแต่เพราะความผูกพันบางอย่างกำลังก่อตัวขึ้นอย่างรวดเร็ว ชายวัยกลางคนที่ยืนเงียบอยู่ครู่ใหญ่ เดินไปหยุดที่เสาไม้เก่าๆของบ้านพัก เขาพิงตัวลงหยิบบุหรี่ออกจากกระเป๋ากางเกง แต่สุดท้ายก็เก็บกลับเข้าไปโดยไม่จุด เหมือนเขาตัดสินใจไม่ปล่อยควันให้มาปนเปื้อนบรรยากาศตรงนี้ เด็กพวกนี้บางคนมาอยู่ที่นี่ตั้งแต่ยังไม่รู้ความ เขาพูดขึ้นด้วยเสียงทุ้มที่แผ่วลงกว่าก่อนหน้า บางคนถูกทิ้งบางคนหนีออกมาจากที่ที่ไม่ปลอดภัย ทุกคนพยายามเข้มแข็งแต่เวลาผู้หญิงโตขึ้นสิ่งที่ต้องการมันก็ชัดเจน แอนนาหันไปฟังทุกคำ คำพูดนั้นแทงเข้าไปในความทรงจำของเธอโดยตรง เธอนึกถึงวันที่ตัวเองต้องซ่อนความจริงไว้จากเพื่อนๆ วันที่เธอเดินก้มหน้าในโรงเรียน และวันที่เธอเคยนั่งร้องไห้เงียบๆอยู่ในห้องน้ำ เด็กหญิงคนหนึ่งที่นั่งข้างๆเธอเอียงหน้าเข้ามากระซิบ พี่หนูไม่เคยมีของแบบนี้เลยสักเดือน หนูดีใจที่วันนี้หนูได้มันจริงๆ แอนนารู้สึกเหมือนลมหายใจสะดุด เธอยกมือขึ้นลูบผมเด็กคนนั้นเบาๆ ในดวงตาของเธอปรากฏน้ำตาที่เธอพยายามกลั้นไว้ แต่ร่องรอยก็ยังปรากฏอย่างชัดเจน เด็กหญิงอีกคนยื่นห่อผ้าอนามัยขึ้นมาชูให้เพื่อนดู รอยยิ้มกว้างเต็มใบหน้า เสียงหัวเราะใสๆดังขึ้น เหมือนเป็นการปลดปล่อยความกดดันที่พวกเธอเผชิญมาตลอด ชายวัยกลางคนเฝ้ามองภาพนั้นเงียบๆ เขาหันหน้ามาทางแอนนาอีกครั้ง สายตาของเขาเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง จากความระแวงกลายเป็นความเคารพที่ปิดไม่มิด คุณทำให้ผมรู้สึกอาย เขาพูดเสียงหนักแน่น ผมดูแลพวกเขามานานแต่ไม่เคยคิดถึงเรื่องเล็กๆแบบนี้จริงจัง ขอบคุณที่มาทำให้ผมเห็น แอนนาส่ายหน้าเบาๆ อย่าโทษตัวเองเลยค่ะ มันไม่ใช่เรื่องเล็กหรอก แต่มันเป็นสิ่งที่ใครหลายคนมองข้าม ฉันแค่อยากให้พวกเขาไม่ต้องเจ็บปวดแบบที่ฉันเคยเป็น คำพูดนั้นทำให้บรรยากาศเงียบลงอีกครั้ง เด็กๆหยุดหัวเราะแล้วหันมามองเธอด้วยความสงสัย พวกเขาไม่เข้าใจทั้งหมดแต่สัมผัสได้ถึงความจริงในน้ำเสียง แอนนารู้สึกว่าลมหายใจหนักอึ้ง เธอเงยหน้าขึ้นเหมือนกำลังต่อสู้กับบางอย่างในใจ เธออยากเล่าอยากปลดปล่อย แต่ก็กลัวว่ามันจะทำให้บรรยากาศที่อบอุ่นกลายเป็นสิ่งอื่น ทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์ในกระเป๋าก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เป็นข้อความ หน้าจอสว่างขึ้นด้วยประโยคสั้นๆ เธอทำได้แล้วใช่ไหม หัวใจของแอนนากระตุก นิ้วเธอสั่นเมื่อถือโทรศัพท์ไว้ในมือ เพื่อนสนิทที่อยู่ไกลแสนไกลรู้ว่าเธอกำลังทำอะไร และกำลังรอคำตอบอยู่ เด็กหญิงที่นั่งข้างๆเอียงหน้ามอง ที่มีใครส่งข้อความมาหรอ แอนนายิ้มบางๆพยักหน้า แต่ไม่ตอบอะไรต่อ เธอเก็บโทรศัพท์กลับเข้าไปในกระเป๋า เหมือนซ่อนความลับอีกชั้นไว้ข้างใน ชายวัยกลางคนเดินมานั่งลงบนม้านั่งไม้เก่าๆใกล้ๆ เขาส่งสายตามาที่เธออย่างเงียบๆ ไม่เร่งไม่กดดัน เหมือนเขาเข้าใจว่าเรื่องบางเรื่องต้องใช้เวลาในการเล่า เด็กๆเริ่มแยกย้ายกลับเข้าไปในบ้านพัก แต่บางคนยังหันกลับมามองเธอเป็นระยะ สายตาเต็มไปด้วยความผูกพันและความหวังที่ไม่ต้องการให้เธอหายไป ท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนสี แสงแดดยามบ่ายคล้อยเข้ามาแทนที่ความร้อนแรงของตอนเที่ยง เงาของบ้านไม้ทอดยาวบนพื้นดิน กลิ่นหอมจางๆของอาหารเย็นเริ่มลอยมา แอนนายกถุงเปล่าขึ้นมากองรวมกัน มือของเธอสั่นเล็กน้อยเพราะความเหนื่อย แต่ในใจกลับรู้สึกเบากว่าที่เคย เธอนั่งนิ่งสายตาเหม่อมองไปยังลานกว้างหน้าอาคาร ความเงียบค่อยๆเข้ามาโอบรอบ และในเงียบนั้นเธอได้ยินเสียงตัวเองชัดเจนกว่าที่เคย เสียงที่บอกว่าความจริงทั้งหมด ยังไม่ได้ถูกพูดออกมาเลยแม้แต่ครึ่งเดียว แอนนานั่งนิ่งอยู่ตรงม้านั่งไม้ สายตาจับจ้องไปที่ลานกว้างเบื้องหน้า เสียงเด็กๆที่วิ่งเล่นอยู่ไกลๆเบาลงเรื่อยๆจนกลายเป็นเพียงเสียงสะท้อนลางๆในอกของเธอเหมือนถูกกดทับด้วยหินก้อนใหญ่ ชายวัยกลางคนนั่งเงียบข้างๆเขาไม่พูดอะไรแต่แววตายังคงเฝ้ามองเธอด้วยความสงบ เหมือนกำลังรอคอยว่าหญิงสาวต่างชาติคนนี้จะยอมเปิดใจเมื่อไหร่ ลมอุ่นๆพัดผ่านเบาๆทำให้เส้นผมของแอนนาปลิวเล็กน้อย เธอยกมือขึ้นจัดแต่กลับเผลอกัดริมฝีปากตัวเองแน่น หัวใจสั่นรัวเหมือนกำลังต่อสู้กับเสียงในความทรงจำ ตอนฉันยังเด็ก เสียงของเธอสั่นแต่ชัดเจน เธอพูดโดยไม่หันไปมองชายข้างๆ บ้านฉันไม่ค่อยมีเงิน แม่พยายามทำทุกอย่างเพื่อเลี้ยงฉัน แต่บางสิ่งที่ควรเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับเด็กผู้หญิงกลับกลายเป็นสิ่งที่ฉันไม่มี มือเธอกำเข้าหากันจนเส้นเลือดนูน ฉันเคยใช้เศษผ้าเก่าแทนสิ่งเหล่านี้ ฉันจำได้ว่ามันเจ็บแค่ไหนเวลาต้องนั่งเรียน และที่แย่ที่สุดคือความอายที่ฉันต้องซ่อนจากเพื่อนๆ ชายวัยกลางคนหันหน้ามามองเต็มๆ แววตาของเขาสะท้อนความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง เขาไม่ได้ถามซ้ำไม่ได้ขัดจังหวะ ปล่อยให้เธอค่อยๆถ่ายน้ำหนักจากความทรงจำออกมา แม่ฉันร้องไห้หลายครั้งเพราะรู้ว่าฉันลำบาก เสียงของแอนนาคลอไปด้วยน้ำตาที่เริ่มเอ่อขึ้น เธอพูดเสมอว่าอยากให้ฉันมีชีวิตที่ดีกว่า และวันหนึ่งฉันสัญญากับตัวเอง ว่าถ้ามีโอกาสฉันจะไม่ยอมให้ใครต้องเผชิญเรื่องเดียวกัน เด็กหญิงคนหนึ่งที่ยังไม่เข้าไปในบ้าน ยืนฟังอยู่ตรงประตูไม้ เธอเดินเข้ามาเงียบๆแล้ว นั่งลงตรงพื้นใกล้ขาของแอนนา สายตาใสๆของเด็กหญิงจ้องมองเธออย่างตั้งใจ เหมือนคำพูดนั้นกำลังปลอบประโลมเธอเช่นกัน แอนนาสูดลมหายใจลึก น้ำตาหยดหนึ่งไหลลงข้างแก้ม เธอยกมือขึ้นเช็ดอย่างลนลานแต่ไม่ทันสายตาที่ทุกคนเห็น ฉันไม่ได้ทำสิ่งนี้เพราะอยากเป็นคนดี เธอพูดต่อน้ำเสียงสั่นสะท้าน ฉันทำเพราะฉันรู้ว่าความเจ็บปวดมันจริงแค่ไหน และฉันไม่อยากให้ใครต้องนั่งร้องไห้เงียบๆเหมือนที่ฉันเคยทำ ความเงียบปกคลุมหลังคำพูดนั้น แม้แต่เสียงลมที่พัดมาก็เหมือนเบาลง เด็กหญิงที่นั่งใกล้ค่อยๆเอื้อมมือมาจับมือของเธอไว้ มือเล็กๆอุ่นกว่าที่คิด ความอบอุ่นนั้นทำให้แอนนาหายใจคล่องขึ้นเล็กน้อย ชายวัยกลางคนพยักหน้าเบาๆ เขาเอนหลังพิงเสาไม้แล้วพูดออกมาด้วยน้ำเสียงหนักแน่น คุณอาจคิดว่ามันเล็กน้อยแต่สิ่งที่คุณทำวันนี้มันยิ่งใหญ่สำหรับพวกเขามาก คุณอาจไม่รู้ว่าเด็กบางคนที่นี่เคยหลบซ่อนตัวเองในห้อง เพราะไม่มีอะไรใช้ในวันที่ร่างกายเปลี่ยนไป คำพูดนั้นแทงเข้ากลางใจของแอนนา เธอเม้มปากแน่นน้ำตาเอ่ยอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพราะความเจ็บปวด แต่เป็นเพราะความจริงที่ตรงกับชีวิตของเธออย่างน่ากลัว เด็กหญิงอีกสองสามคนเริ่มทยอยออกมานั่งล้อมรอบ พวกเธอไม่พูดอะไรเพียงแค่เฝ้าฟังเงียบๆ เหมือนรู้ว่าเรื่องนี้สำคัญ สายตาเล็กๆที่มองขึ้นมาทำให้บรรยากาศอบอุ่นขึ้นอีกครั้ง แอนนาก้มลงมองเด็กๆ เธอยิ้มบางๆทั้งที่น้ำตายังริน ภาพเหล่านี้ทำให้เธอรู้ว่าการตัดสินใจมาที่นี่ไม่ใช่ความบังเอิญ มันคือการสานต่อคำสัญญาที่เธอให้กับตัวเองตั้งแต่เด็ก แสงแดดเริ่มอ่อนลงเรื่อยๆ สีทองสาดเข้ามาตามช่องว่างของไม้เก่า เสียงกาน้ำร้อนจากครัวดังแผ่วๆ บรรยากาศเหมือนหยุดนิ่งให้ทุกคนได้ซึมซับช่วงเวลานี้ และในขณะนั้นเอง เสียงฝีเท้าเบาๆของใครบางคนก็ดังมาจากด้านในบ้าน ทุกสายตาหันไปมองพร้อมกัน ภาพของหญิงชราผมขาวในชุดผ้าถุงเดินออกมาช้าๆปรากฏตรงประตู หญิงชราก้าวช้าๆออกมาที่ประตู มือข้างหนึ่งจับกรอบไม้ไว้เพื่อพยุงตัว แสงอาทิตย์ยามเย็นส่องกระทบเส้นผมขาวที่สะท้อนวาว ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยร่องรอยแห่งกาลเวลา แต่ดวงตากลับอบอุ่นและอ่อนโยน เด็กๆรีบลุกขึ้นยืนพากันไหว้ เสียงพร้อมเพรียงดังขึ้น ย่า หญิงชรายกมือขึ้นช้าๆเหมือนบอกไม่ให้พวกเขาต้องเกรงใจ เธอเดินไปจนถึงม้านั่งไม้ที่แอนนานั่งอยู่ สายตาเธอมองถุงผ้าอนามัยที่กองอยู่บนพื้น แล้วจึงหันมามองหญิงสาวต่างชาติด้วยแววตาลึกซึ้ง ของพวกนี้เธอเอามาให้เด็กๆใช่ไหม น้ำเสียงของหญิงชรานุ่มแต่เต็มไปด้วยพลัง คำถามนั้นไม่ได้มีความระแวงแต่เหมือนเป็นการยืนยันบางสิ่ง แอนนาลุกขึ้นยืน เธอก้มศีรษะเล็กน้อยอย่างเคารพ ข้าฉันอยากให้พวกเขามีสิ่งที่ควรมี ไม่ต้องลำบากเหมือนที่ฉันเคยเป็น หญิงชรามองหน้าเธอครู่หนึ่ง ริมฝีปากยกขึ้นเป็นรอยยิ้มบางๆ เธอรู้ไหมว่าสิ่งที่เธอทำมันมีค่ามากกว่าทองคำ เพราะมันไม่ใช่แค่ของใช้แต่คือศักดิ์ศรีของเด็กผู้หญิง คำพูดนั้นทำให้บรรยากาศรอบข้างนิ่งเงียบ เด็กๆยืนฟังด้วยแววตาสว่างวาบ ชายวัยกลางคนก้มศีรษะเล็กน้อยเหมือนยอมรับอย่างเต็มใจ แอนนารู้สึกเหมือนมีบางอย่างไหลผ่านในอก มันคือการยืนยันว่าการตัดสินใจของเธอถูกต้อง น้ำตาเอ่อขึ้นอีกครั้งแต่คราวนี้เต็มไปด้วยความปลาบปลื้ม หญิงชราก้าวเข้ามาใกล้ เธอยกมือเหี่ยวย่นขึ้นแตะหลังมือของแอนนาเบาๆ สัมผัสนั้นอุ่นจนหัวใจสั่นสะเทือน เธอไม่ใช่แค่คนมาเยือน เธอคือครอบครัวของที่นี่แล้ว เด็กหญิงที่ยืนใกล้ที่สุดรีบโอบกอดขาของแอนนาแน่น เสียงหัวเราะใสๆดังขึ้นอีกครั้ง เด็กๆคนอื่นพากันวิ่งเข้ามาโอบล้อม ความอึดอัดความระแวงที่เคยมีหายไปหมดสิ้น แอนนาหัวเราะทั้งน้ำตา เธอยกมือกอดเด็กๆที่แนบชิดรอบตัว ในใจเธอเหมือนเสียงหนึ่งกระซิบขึ้นชัดเจน เสียงของแม่ในความทรงจำ ลูกทำได้แล้ว เธอก้มหน้าลงหลับตา ภาพวันเก่าๆที่เคยเจ็บปวดถูกกลบด้วยเสียงหัวเราะของเด็กๆ กลายเป็นความทรงจำใหม่ที่อบอุ่นกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา หญิงชราหันไปบอกชายวัยกลางคน ไปบอกให้แม่ครัวทำอาหารเพิ่มอีกหน่อย วันนี้เรามีแขกคนพิเศษ ชายคนนั้นพยักหน้า เขาก้าวออกไปพร้อมรอยยิ้มที่ไม่เคยมีมาก่อน ท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนเป็นสีส้มเข้ม แสงสุดท้ายของวันสาดลงมาบนลานกว้าง เหมือนธรรมชาติก็อยากร่วมเป็นพยานให้กับช่วงเวลานี้ แอนนามองภาพรอบตัว หัวใจของเธออุ่นจนแทบล้น และลึกลงไปเธอรู้ดีว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าที่คิด ค่ำคืนนั้นบ้านพักเด็กเล็กๆเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ เด็กๆนั่งล้อมวงบนเสื่อไม้ไผ่ กินอาหารง่ายๆที่แม่ครัวทำเพิ่ม แต่ทุกคำที่ตักเข้าปากเต็มไปด้วยความสุขที่ไม่เคยได้สัมผัสบ่อยนัก แอนนานั่งอยู่ท่ามกลางพวกเขา ดวงตายังมีน้ำตาเอ่อแต่หัวใจกลับเบาสบายอย่างไม่เคยเป็น เธอรู้แล้วว่าการเดินเข้าร้านสะดวกซื้อในวันนั้น ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นเส้นทางที่พาเธอมาสู่ที่ที่ควรมา หญิงชรานั่งยิ้มอยู่ใกล้ๆ สายตาของเธออ่อนโยนเหมือนมารดาที่เฝ้ามองลูกๆ ชายวัยกลางคนที่เคยเต็มไปด้วยความระแวง ตอนนี้หัวเราะเบาๆระหว่างแบ่งอาหารใส่จานเด็กๆ เด็กหญิงหลายคนยังคงกอดถุงผ้าอนามัยไว้แน่น เหมือนมันคือของขวัญล้ำค่าที่ไม่อยากปล่อยมือ บางคนหันมายิ้มให้แอนนาทุกครั้งที่สบตา รอยยิ้มที่ทำให้เธอรู้ว่าสิ่งเล็กน้อยที่เธอมอบไป กลับสร้างความหมายใหญ่หลวงในชีวิตพวกเขา ก่อนแยกย้ายเข้านอน เด็กๆยกมือไหว้เธออย่างพร้อมเพรียง เสียงพูดสั้นๆแต่เต็มไปด้วยความจริงใจ ขอบคุณครับพี่ขอบคุณจริงๆ หัวใจของแอนนาสั่นสะท้าน เธอก้มลงกอดเด็กหญิงตัวเล็กที่ยืนอยู่ข้างหน้า น้ำตาหยดสุดท้ายไหลลงแก้ม แต่คราวนี้คือหยดน้ำตาแห่งความสุข ในความเงียบสงบของค่ำคืนนั้น เธอได้ยินเสียงแม่ในความทรงจำชัดเจนอีกครั้ง ลูกได้ทำในสิ่งที่แม่ฝันไว้แล้ว แอนนาหลับตาสูดลมหายใจลึก และยิ้มออกมาอย่างภาคภูมิใจ เรื่องราวในอดีตที่เคยเป็นรอยแผล ได้ถูกเปลี่ยนเป็นพลังที่สร้างแสงสว่างให้กับผู้อื่น นี่คือจุดสิ้นสุดของความเจ็บปวด และคือการเริ่มต้นของความหวังใหม่สำหรับทุกคนที่ได้อยู่ตรงนี้ ถ้าคุณรู้สึกประทับใจกับเรื่องราวอบอุ่นใจนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อติดตามเรื่องราวดีๆต่อไป และกดแชร์เพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจให้คนรอบตัว ฝากคอมเมนต์บอกด้วยนะคะ ว่าช่วงไหนในเรื่องนี้ที่ทำให้หัวใจของคุณสั่นสะเทือนที่สุด